มาเยี่ยมเลยมื้อนี้ ตามติดชีวิตเชฟสอวันนี้ครับ ว้ายว่าจะใส่ก่อนยัง ว่าตัดหญ้า
ไปหา หาเงินมื้อนี้
ตัดหญ้าหาเงิน ใส่เป็นแว่นตา มาเท่เลยว่ะใส่แว่นตาด้วย
คือวะหรือเท่า
ได้ยังมาเนี่ยล่ะ
โครงไก่ต้ม
ใช่ไหมโครงไก่ต้มกินอีกคือเมื่อคืนนี่บ่เฮา
ปีไก่ปีทอด มีเอาแบบเป็นต้มต้มส้มนะ
โอ้ เอาว่าไม่กันนะเสียจังกินแน่มาเนี่ยเบิ่งรายการอาหารบ่เบิ่งกันนะ
ต้มยำไก่
ยังอีก
แล้วก็ปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอด
แล้วก็อิหยังก็แกงหน่อไม้วะ
เดี๋ยวน้องใหม่พูดพูดมีคนมาถ่ายด้วยนะ เดี๋ยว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 ถ่ายวันก่อนไอ้วันให้เพื่อนแก่ข้าวเนี่ยตัดหญ้ามาเนี่ย
โอ้ แย่เข้า
แก่ข้าวนะ โอ้ยเบ็ดก็มีพี่น้อง ยังตัดหญ้า ยี่ฮอดเลีย อ้าว โอ้ใส่แว่นตาแบบเท่วะจ้า <laughs> กึก อ้าย ตามติดชีวิตเชฟสออีกหนึ่งวันครับมื้อนี้ อ่ะแก้วไม่เพิ่นโอ้ย อัน แขกมาหา เจ้าของเถียงว่าอยู่จักมันไปใส่ เอาไปมาไปหาเงินนั่น เอามาทำไมเอาแก้วมานำ ตัดหญ้ากับข้าวเนาะตัดหญ้า
มื้อนี้ไปหาเงินมื้อนี้
เพิ่น เพิ่นให้หลายปานใดแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวเขาหาอะไรให้มื้อนี้
เพิ่นให้มื้อนี้ <laughs> อย่าว่าอย่าว่าเด้
แต่ว่าข้างหลังเขาให้มาแล้ว
งานงานหลวงเด้
สองงานมื้อนี้
งานหลวงเด้
งานหลวงทีเดียวได้สองงาน
สิไปอีกบ่บัด
นะ
ไปอีกเมื่อใดบัดนี้
ว่าไอ้ข้างหลังเขาให้เงินแล้ว
ขนาดดิ
ข้างหน้ายังอยู่
ขนาดบ่ได้ โอ้เพิ่นหมานเว้ยมื้อนี้กูต้องได้กินเหล้าฟรีแล้ววะ <laughs>